สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาพูดถึงเรื่องของการออกกำลังกายใน คนตั้งครรภ์นะครับ สิ่งที่ต้องพิจารณาอยู่สองด้านก็คือเรื่องของสุขภาพ ของ เอ่อคนตั้งครรภ์นะครับ ทั้งกล้ามเนื้อ แล้วก็โครงสร้างต่างๆ แล้วก็พยันตรายต่างๆนะครับ อีกด้านหนึ่งก็ต้องระวังเด็กที่อยู่ในท้อง แล้วก็ เลือดนะที่ไปสูบฉีดเด็กในท้องด้วยเช่นเดียวกัน ก็คือคำนึงถึงเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะครับ จริงๆก็มีคำถามว่าถ้าตั้งครรภ์แล้วเนี่ยจะออกกำลังกายได้หรือไม่นะครับนะได้หรือไม่ เขาพบว่าไม่มี ข้อมูลที่ชัดเจนว่าการออกกำลังนั้นเนี่ย ในคนตั้งครรภ์ ด้วย ความแรงที่ต่ำๆเนี่ยนะด้วยความรุนแรงหรือด้วยความเร่งความแรงที่ต่ำๆเนี่ยมันจะมีผลเสียอะไร เขาไม่พบว่ามันมีอันตรายนะครับ ก็เลยมีการแนะนำว่าบางครั้งออกกำลังกายเช่นวิ่งจ็อกกิ้งปั่นจักรยาน โดยที่ ไม่ต้องใช้ความเร็วหรือความแรงมากจนเกินไปก็คือต่ำๆนั่นเอง แล้วก็ ก็สามารถที่จะ ออกกำลังกายได้โดยเป้าหมายก็คือ ให้มีความปลอดภัยนั่นเอง แต่ที่ไม่แนะนำนะครับหรือพยายามเลี่ยง กีฬาที่มีการปะทะอย่างรุนแรงเช่น ไปเล่นฟุตบอลเล่นบาสเกตบอลอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้มีการกระแทกเนี่ยเขาก็ไม่แนะนำให้ ออกกำลังนะครับ แต่สิ่งที่แนะนำก็คือพวกแอโรบิกนะครับ เช่นว่ายน้ำวิ่งจ็อกกิ้งปั่นจักรยานหรือการเดินต่างๆนั่นเอง อย่างน้อยก็ทำ ออกกำลังสามครั้งนะสามวันต่อสัปดาห์ ในแต่ละครั้งก็อาจจะประมาณสักสามสิบ นาทีหรือมากกว่านั้นนะด้วยความ แรงความเร็วที่ระดับอ่อนๆก็แล้วกันนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เขาตั้งข้อสังเกตนะครับ แล้วก็ เขาแนะนำว่า ในคนตั้งครรภ์ใน สามสี่เดือนแรกนะครับ ในสามเดือนแรกก็แล้วกันเนี่ย ก็พยายามเลี่ยงออกกำลังกายในท่านอนหงาย ในท่านอนหงายให้เลี่ยงในสามเดือนแรกของการตั้งครรภ์นะครับ เพราะว่าเขาพบว่าในท่านอนหงายของผู้ป่วยตั้งเออของ คุณแม่ที่ตั้งครรภ์เนี่ย ในท่านอนหงายจะทำให้ ท่านี้ทำให้หัวใจเบียนบีบตัวเนี่ย แรงที่หัวใจบีบตัวเอาเลือดออกมาเลี้ยงสูบฉีดไปยังส่วนต่างๆของร่างกายเนี่ยมันน้อยลง เพราะฉะนั้นถ้าเรานอนหงายปุ๊บออกกำลังปุ๊บเนี่ยเลือดก็จะไป ยังเด็กเนี่ยได้น้อยลงด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ในขณะที่เราออกกำลังกายแล้วก็ถ้าตราบใดที่เราเริ่มรู้สึกว่ามันเมื่อยล้าเพลียมากๆนี่ ก็ให้หยุดละกันนะครับให้หยุดละกัน ถามว่า เราควรจะออกกำลังกายแบบไหนดีนะครับแบบไหนดีในกรณีของแอโรบิกเนี่ย มันจะมีทั้งการว่ายน้ำนะครับปั่นจักรยานหรือกระโดดโลดเต้นต่างๆเนี่ยนะก็คือ เขาพบว่ามันจะแบ่งแยกเป็นสองอย่างคืออย่างหนึ่งเนี่ยไม่มีการกระแทก นะฮะเขาเรียกว่า non weight bearing คือไม่มีการกระแทกแรงๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้เขาก็ยกตัวอย่างเช่น ปั่นจักรยานว่ายน้ำเนี่ยนะ จะลด การบาดเจ็บลดความเสี่ยงในการบาดเจ็บได้นะครับเขาแนะนำให้ให้ออกกำลังกายแบบนี้มากกว่านะครับแต่การออกกำลังกายที่มีมามีการกระแทกนะเช่นกระโดด สูงๆวิ่งเร็วๆเนี่ยนะครับเขาบอกว่าทำได้ครับแต่ขอให้อยู่ภายใต้การดูแลของผู้ ผู้เชี่ยวชาญก็แล้วกันนะครับก็เลือกเอาว่าเราจะเอาแบบไหนนะครับ ทีนี้คำถามต่อมาก็คือว่า และในสามเดือนสุดท้ายล่ะครับของการตั้งครรภ์เนี่ย เราก็ต้องมีข้อควรพิจารณา อย่างไรบ้างก็คือหน้าท้องก็จะใหญ่ขึ้นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะเซ ในการออกกำลังเนี่ยนะมันก็จะง่ายก็คือ balance ของร่างกายเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาก็ระวังล้มเช่นเดียวกันแล้วก็อาจจะไปกระแทกหน้าท้องก็จะมีปัญหาด้วยเช่นเดียวกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในช่วงที่เราตั้งครรภ์แล้วเราคิดที่จะออกกำลังกายเนี่ยนะครับก็อาจจะเพิ่มสารอาหารเข้าไปนะครับนะเข้าไปเพิ่มเติมจาก ที่เราเคยรับประทานอยู่ ก็เฉลี่ยก็ประมาณวันละสามร้อยกิโลแคลอรี่ต่อวันนะครับก็อาจจะเพิ่มสารอาหารเข้าไปเพราะว่าเราต้องใช้มากขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งการออกกำลังกาย ใน การตั้งครรภ์สามเดือนแรกเนี่ยนะครับ การจิบน้ำนะ การดื่มน้ำที่เพียงพอเสื้อผ้าที่ พอดิบพอดีนะครับสิ่งแวดล้อมที่ไม่ร้อนจนเกินไป อันนี้เป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้อง จะต้องทำนะครับ มีคำแนะนำอีกอันหนึ่งคือสำหรับผู้ที่จะตั้งครรภ์แล้วก็เริ่มต้นที่จะออกกำลังเนี่ยนะครับเราจะเริ่มแบบไหนดีอ่า เขาบอกว่า ออกกำลังอะไรก็ได้ที่ไม่มีการกระแทกนะครับไม่ต้องกระโดดแรงๆหรือวิ่งจ็อกกิ้งเร็วๆเนี่ยให้ทำได้เลยแต่ว่าถ้าจะวิ่งก็ไม่ต้องวิ่งเร็วถ้าจะเต้นแอโรบิกก็ไม่ต้องเต้นแรงขนาดนั้นนะครับแต่แนะนำว่าการเดินการว่ายน้ำเนี่ยดีที่สุดเลยนะครับ ทีนี้ มันจะมีอยู่ว่ามันจะมีอยู่ว่า หลังจากที่เรา คลอดออกมาแล้วเนี่ย เราจะเริ่มต้นออกกำลังกายเลยได้หรือไม่นะครับอ่าเราคลอดไปแล้วเนี่ยเขาก็บอกว่า คน เอ่อหลังจากที่คลอดแล้วบางคนเนี่ยนะครับสามารถที่จะคิดที่จะ ย้อนกลับมาออกกำลังกายได้เนี่ยภายในไม่กี่วัน ภายในไม่กี่วันหลังจากที่คลอดนะครับ พบว่ายังไม่มี กรณีศึกษาอะไรที่ บอกว่าการหลังจากที่เราคลอดแล้วแล้วเราออกกำลัง กายเข้ามาเลยเนี่ยมันจะมีผลเสียอะไรไม่พบว่ามีปัญหาแบบนั้นนะครับดังนั้นถ้าเราคลอดแล้วแล้วเราคิดว่าเราจะออกกำลังกายเมื่อเราพร้อมจริงๆเนี่ยสามารถที่จะ ออกกำลังกายแล้วก็หาชนิด เลือก ความรุนแรงแล้วก็เลือกชนิดในการออกกำลังกายได้อย่างค่อยเป็นค่อยไปคือไม่ได้มีข้อห้ามนะครับก็คือทำได้สามารถจะย้อนกลับมาได้แต่ให้ทำแบบเบาๆแล้วก็ค่อยเป็นค่อยไปนั่นเองนะครับ จากข้อมูลที่ไปรีวิวมาเล็กน้อยเนี่ย ก็สรุปสุดท้ายว่า ยังไม่มีหลักฐานใดๆ นะครับว่า หลังจากที่เราคลอดแล้วเนี่ยเรากลับมาออกกำลังกายแล้วเนี่ย จะมี ข้อแทรกซ้อนที่เกิดกับ แม่ที่คลอดออกมาแล้วนะครับถ้าเราจะไปออกกำลังหลังจากที่เราคลอดแล้วยังไม่มีหลักฐานยืนยันว่าจะมีผลเสียใดๆกับตัวแม่นั่นเองนะครับสำหรับตอนนี้ก็คือสรุปว่าการออกกำลังกายในผู้ป่วยในในคนที่ตั้งครรภ์เนี่ยนะครับ ก็ก็ทำได้นะครับทำได้ด้วยวิธีการ เอ่อเดินเร็วนะครับหรือว่าปั่นจักรยานว่ายน้ำก็ได้นะครับแต่เราคิดที่จะวิ่งแต่ก็ให้มันเบาๆหน่อยนะครับถ้ามีการกระแทกต่างๆแต่ไม่แนะนำให้ใช้ วิธีการออกกำลังที่มีการปะทะเช่นฟุตบอลบาสเกตบอลนะครับแล้วก็หลังจากที่เราคลอดแล้วก็สามารถย้อนกลับมาออกกำลังกายได้ตามความเหมาะสมนะครับ